สวัสดีค่ะ เจอกัน อี พี สิบสอง นะคะ วันนี้ก็นำแปะโลงสีหรือว่าอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ มาให้ชมนะคะ แปะโลงสีนะคะ เป็นชาวจีนที่มีความเชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมเนาะ ความเชื่อจีนแล้วก็หรือฮวงจุ้ยอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าท่านให้โชคให้ลาภขอพรอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้อะไรก็บูชาแล้วก็ขอแปะได้เลยนะคะ วันนี้เอามาให้ชมนะคะ แปะวันนี้ให้ไปเลยนะคะ สององค์หนึ่งร้อยบาทนะคะ สององค์หนึ่งร้อยบาทสำหรับ อี พี นี้นะคะ